ໂອ້ ເຂົ້າຫຼາມ ເຂົ້າຫຼາມ ບັງເທົ່າໃດແມ່? ອໍ ປາດູດໜອງ
ปูหัวมือป้อน
ໂອ້ ສະບາຍດີຜູ້ບ່າວ
ໂອ້ ສະບາຍດີ
ຂາຍຫຍັງນ້ອນີ້?
ໂອ້ ຂາຍຂອງກິນສຸກ
ອໍ ປີ້ງປາຄໍ່ໄດ້ມື້ນີ້.
ปิ้งปลาข้อปิ้งไก่เด้อไก่ลาดปลาข้อ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ສະບາຍດີຍາມເຊົ້າ ຕອນນີ້ບ່າວສອນຢູ່ທີ່ເມືອງໜອງບົກ ແຂວງຄຳມ່ວນ ຄລິບນີ້ຈະພາພີ່ນ້ອງເຮົາໄປເລາະໄປທ່ຽວຕະຫຼາດເຊົ້າໜອງບົກເນາະ ມື້ນີ້ມາວຽກຢູ່ທາງເມືອງໜອງບົກຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຂົນເຂົ້າຍັງບໍ່ແລ້ວ ຂົນເຂົ້ານາທາມ ສ່ວນວ່າເຂົ້ານ້ຳປີສຳເລັດຮຽບຮ້ອຍ ເຊົ້າມື້ນີ້ອາກາດໜາວພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາກາດໜາວເຢັນ ສິບແປດ ສິບເກົ້າ ອົງສາ ຖືວ່າໜາວພໍສົມຄວນເນາະ ເລີ່ມໜາວຂຶ້ນທຸກມື້ທຸກມື້ພີ່ນ້ອງ ວ່ານີ້ກໍມີລົມແຮງ ຕອນນີ້ບ່າວສອນຢູ່ເຂດບ້ານນາມັນປ່າ ອັນນີ້ເປັນເສັ້ນທາງເລກທີ່ສິບເອັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນປັບປຸງຖະໜົນຫົນທາງໃໝ່ ປັບໜ້າດິນໃໝ່ ກຳລັງຈະລົງຢາງໝາກຕອຍ ເພື່ອປູຢາງ ຕອນນີ້ກຳລັງເຮັດມາຮອດໂຕເມືອງ ໂຕເມືອງໜອງບົກ ເພິ່ນເຮັດສອງ ສອງບ່ອນໃສ່ກັນເນາະ ເຮັດສອງໂຊນ ໂຊນໜຶ່ງແມ່ນເຮັດມາຈາກບ້ານດອນຂຽວ ດອນຂຽວກາງ ຂຶ້ນມາທາງບຶງສານພາ ຂຶ້ນມາທາງນາມັນປາ ຕໍ່ໃສ່ ອີກໂຊນໜຶ່ງທີ່ເຮັດມາແຕ່ບ້ານດົງໃຕ້ເນາະ ມາຮອດຕົວເມືອງໜອງບົກ ໃກ້ຈະສຳເລັດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໂຄງການປັບປຸງຖະໜົນຫົນທາງເລກທີ່ສິບເອັດເນາະ ແຕ່ກ່ອນກໍປູຢາງຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນຊຳລຸດຊຸດໂຊມເນາະ ຍາມເຊົ້ານີ້ມີໝອກຕົກພ້ອມພີ່ນ້ອງນີ້ ອາກາດໜາວເຢັນອີ່ຫຼີ บ้านนามันป่า บ้านชนเผ่าผู้ไทยพี่น้องเอ้ย อยู่เมืองหนองบกก็มีเผ่าผู้ไทยหลายบ้านเลยเนาะ และไล่มาตั้งแต่หาดเชียงดี ร้านนาพักอีตู้ นาใต้ นามันป่า ตามที่บ่าวสอนฮู้นี่หนองพำ โพนแพง โนนแต้ นาจำปา นาหุน เป็นบ้านชนเผ่าผู้ไทย แล้วก็บ้านอื่นๆอีก อยู่ฝั่งสะหวันนะเขต เมืองไซบุรีก็มีหลายบ้าน เป็นบ้านชนเผ่าผู้ไทย มันกำลังจะปรับหน้าดินถมหน้าดินอยู่เขตบ้านนามันป่า วันนี้มันกำลังขูดทาง ขูดทางปูยางเก่า ว่านี่บ่าวสอนมาในท่าแขกขี่รถจักรมา สามสิบสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาฮอดหนองบกนี่ก็หนึ่งชั่วโมงเต็มเนาะ คันแล่นไวนะฮอดไวกว่านี้พี่น้อง เพราะว่าทางมันดีแล้ว เช้ามื้อนี้ทำอิฐบ่าวสอนคิดว่าสิไปเที่ยวตลาดนัดบ้านนาคำไปทางดงบูนพุ่น แต่ว่ามันตื่นบ่ทันพี่น้องเอ้ย บวกใช้อากาศหนาวเนี่ย มันหนาวแห้งอีหลีไปบ่ได้พี่น้อง เอ่อ มี เอฟ ซี เพิ่นอยากให้ไปอัปเดตไปทางตลาดนัดนาคำเนาะ เอาไว้โอกาสหน้า ฮอดบ้านหนองบก เมืองหนองบกแล้วพี่น้อง เป็นเทศบาลของเมืองหนองบกเนาะ เขตนี้เพิ่นกำลังลงยางหมักต่อย เพิ่นลงไว้แล้วเนาะพี่น้อง ลงยางหมักต่อยแล้วก็เตรียมจะปูยางทับใส่เนาะ คูนดินขึ้น ปรับหน้าดินสูงกว่าเก่า สุดยอด นี่แหละพี่น้องเมืองหนองบก ดินดำน้ำซุ่ม เมืองปั้นหม้อหล่อไหเนาะ เมืองหมอแคนหมอลำ เป็นเมืองใหญ่อันดับสองของแขวงคำม่วน แขวงคำม่วนมีสิบตัวเมือง เมืองหนองบกนี่ก็อยู่ห่างจากเทศบาลเมืองท่าแขกนี่ก็ประมาณสามสิบ ประมาณสามสิบกิโลเมตรนี่แหละพี่น้อง ถือว่าบ่ไกล เดี๋ยวเนาะพี่น้องไปติดตามรับชมบรรยากาศ ตลาดเช้า เมืองหนองบก ว่าสิมีหยังขายแหน่มื้อนี้ ฮอดแล้วตัวเมืองอ่าตลาดเช้าหนองบกพี่น้องเอ้ย อย่างรอเบิ่งอาหารการกินมาว่าสิมีหยังขายแหน่ โอ้หมักถั่ว โอ้ข้าวหลามข้าวหลาม บางเท่าไรแม่
สิบพัน
ตัวนี้สิบตัวใหญ่ซาวบ่ นี่เด้ค่ะ
สิบ
<laughs> บางน้อยเนาะ
น้อยนะค่ะ
อ่ะเอาตัวนี้แหละพอดีกินนี่ เขาก็บรรยากาศเนาะ
ใช่
ยามหนาวกินข้าวหลาม ข้าวขาวเนาะ
นั่นแหละขาวใส่เสื้อ
เออ ปูก็มี
คือน้ำเนี่ย คือน้ำเนี่ยจะเจ้า
ปูนาบ่
สิบพันเหรอ
โอ้นี่คือกระปูแดงเนาะ อ๋อปลาดูดนอง ปลาดุกปลาคอ ปลาบลายปลาได้บ่นี่มีปลาขาวปลาเสื่อม
ได้แต่นั่นหมูได้แต่สามโลห้าเออให้ได้ซ้ำนั้น
เราบางโซนใน สบายดี มีแต่ข้าวผัดไข่เนาะอ๋อ มะกอก โอ้สุกแล้วสุกแล้วฮะกองนึงค่ะให้กองนึง ซื้อแต่ละเทื่อมันยังบ่ทันสุกเขาขายนะนี่สุกแล้ว
อันนี้พอดี
มันยังแข็งๆอยู่ อ่ะ
อยากไหวนะมันติด ก็ที่มึงเอามาสิมาต่อ
โซนด้านใน มีขายเผือกขายพืชผักนะมะขามป้อมก็มี
นางไว้วัวหามยันลุงล่า นี่งงแงงงแงอยู่เลยกับปูเนาะ ปูหัวมือป้อน ป้อนกับก็เงือก
ปูแดงบ่ ปูนาบ่
ปูนา
เออ
มันได้
นี่คือกับปูแดงโรยโรย
โอ้ยได้ผู้ชาย ใหญ่ไอ้น้อยละโอ้ใหญ่แก้วละเว้าลงไปเฮ็ด ทำความสะอาดไปน้อยลงเขาเฮ็ด
ขายบ่ โอ้ปลาปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ วีเท่าไหร่มากล้วยนะ
วีละสิบบ่ก้อย
วีละแปด
วีละแปดพัน
วีละแปด
สองวีสิบห้า
อ่าวีหนึ่ง วีหนึ่งวีหนึ่ง ตลาดเช้าที่ใหญ่พอสมควรนะพี่น้องเอ้ย มีอาหารการกินครบหลายสิ่งหลายอย่าง กินคือกันเลย เอาบักเล่นให้อ้ายเนี่ยทงหนึ่ง ทงเท่าไหร่ สิบห้า สิบพันมาทงหนึ่ง แพงให้อีกวะอ๋อ ใจดีแท้ไหมค้าเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวได้จะมักเล่นไหมเนี่ย แซ่บอยู่ว่ากินข้าวหลาม
ลูกพี่เอาอย่างค่อยละ
เค็มน้องเค็ม สิบพัน ฮะ สองสองอันเท่าห้า
บ่สามอันเก้าห้า
สามเจ้าสองอันเท่าห้า สิบพัน
มันหนึ่งนะสิบพัน
สามอันละเท่าห้า
แม่
อ่า เอาสองอันเนาะน้องลาเลยเอาสองอัน นางบ้านใดนางบ้านโพนบ่
แม่น
เฮ็ดเองบ่เฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเอง
น้องนี่บ่เฮ็ดเอง
บ่และอันนั้น
เออหนังเค็มพี่น้องข้างในเป็นโซนขายซี้นซี้นหมูซี้นงัวซี้นควายเนาะของกินสุกก็มีโอ้สบายดีผู้บ่าว
โอ้ยสบายดี
ขายหยังน้อนี่
โอ้ขายของกินสุกเนาะทุกคน
ขายของกินสุก
อ่า
โอ้เจอคนดัง
มา มาซอยกันได้
เจอคนดังอยู่ตลาดมานี่
ดังครับผม
บ่าวเต้าบ่าวหนองบก
ฝากติดตามเนี่ยเนาะ
เจ้าก็เฮ็ด YouTube บ่
เออเห็นยูทูบ
โอ้ผู้บ่าวเพิ่นขายของกินสุกในตลาด
อ่า
เช้าหนองบกนี่บ่าวเต้าเนาะบ่าวเต้าบ่าวหนองบก
เออ
ขายโดนแล้วบ่นี่
ฮะ
ขายโดนแล้วบ่
โอ้ขายโดนแล้ว
โอ้หาก็เห็นมื้อนี้เลยนี่
ขายทุกมื้ออะไรตอนเช้า
ปกติมันไผมาขายแม่เจ้าบ่
ก็เอามาขายก่อนได้ช่วยช่วยจักหน่อยแม่ก็มาขายต่อแล้วก็ไปเวียก้
โอ แต่ว่าเพิ่นดุมั่นเลยเนาะเพิ่นดุมั่นขยันเพียรเลยเพิ่นลุกแต่เช้าๆมาขายสวยๆมาแม่มาขายสวยๆมาจะไปเวียกต่างหากเนาะ
นั่นแหละ
โอ้คักๆๆตื่นดึกลุกเช้าตื่นก่อนไก่บ่จักนี่
ก่อนอยู่หน่อยนึง
ตื่นก่อนหน่อยหนึ่ง
เออ
มีหยังขายแล้วนี่โอ้ส้มผักเสี้ยน
เออสองผักเซียน
อ๋ออันนี้
ฮัลโหล
เป็ดพะโล้เนาะ
เออฮัลโหลพันหมู
นี่ ข้าวผัดก็มีนี่ข้าวผัดข้าวผัดไข่โอ้ปิ้งปลาเค็งก็มีนี่
เออมีมันเลยมีหลายอย่างปิ้งไก่ปิ้งเป็ด
โอ้ปิ้งไก่ก็มีสุดยอดแล้วแบบนี้นี่ปิ้งหมูก็มีนี่ปิ้งเขาที่ปิ้งหมูนี่
ปิ้งหมูปิ้งชาวพัน
ขายพิเศษจะค่อยบ่ได้บ่
ฮะ
ขายพิเศษจะค่อยได้บ่
บ่ได้เลยแหละ
สิบพัน
เมื่อนี้ปิ้งจนไหม้แล้ว
ปิ้งสามพันโอ้ปิ้งใหญ่เลยนี่โหไข่ก็มีเนาะนี่ซุปผักแม่นบ่เป็นซุปผักอันซุปหน่อไม้ก็มีเนาะ
ปิ้งชาวพัน อ่า มีมัน
โสดอีกว้าวในโสด
โสด
โซ่แล้วลมสาวบ่เป็นนะลมสาวบ่เป็นผู้ผู้บ่าวเลย
เออ
อุดหนุนเพิ่นจักเล็กจักน้อยก่อนนี่จักสิเอาหยัง
หางบอล
ไก่เขากินบ่ได้แล้วไก่เนี่ย ลาบปลาจังพันลาบปลานะ
สิบ
สิบพันปลาตองบ่
แม่นหรอมั้ง
ฝากพี่น้องเขาเข้าไปติดตามซองของเพิ่นได้เนาะมาให้กำลังใจเพิ่นได้บ่าวเต้าบ่าวหนองบกบ่าวเต้าบ่าวคำม่วนบ่บ่าวหนองบกเลยคำม่วนนี่
บ่าวขมวน
บ่าวคำม่วนเอ้าเปลี่ยนชื่อซองแล้วบัดนี้
สิบพัน
อันเป็นนี่เลยเป็นพี่ใช่ลูกสาวคู่
โอ้ยคนขี้อายคนขี้อายนะคนมาล่อเลยอยากออกทางกันหน้าตามันอยากออกทางกันทางอินเดียวะนะเอาล่อดีเลยไปกันเด้อ
เออดีสวัสดี
โอเคโอเค
ใจใจ
เออของกินซุกไข่มดแดงก็มีพี่น้องนะของจักสิบปิ้งปลาคอเนาะแม่เนาะอ๋อปิ้งปลาคอได้มื้อนี้
ปลาข้อปิ้งไก่เด้อไก่ลาดปลาข้อแห้งก็มีนี่
ครับครับครับ
ปิ้งหมูก็ได้นี่ปลาถวายเอ้ยมากินปิ้งหมูปิ้งไก่น้ำเด้อ
ปิ้งข้าวไรหมูเจ้า
ปิ้งละสิบพัน
สิบพันปลาคอได้ปิ้งปลาคอตัวนี้เด้
ตัวปลาข้อนั่นก็สิบพัน
สิบพันให้กัน
ปิ้งไก่ละเศร้าต้มปลากระหอสิบ
มาสิอุดหนุนแม่เพิ่นจักสิเอาหยังเบิ่งตัวนี้ก่อนปิ้งปลาคอปลาคอแห้งเนาะ
ปลาข้อแห้ง
สิบพันกีบชุบแล้วบ่ปลาคอ
เดี๋ยวจะเลยปลาถวายมากินปลาข้อแห้งน้ำเด้ออยู่ต่างประเทศ
จักสิเอาหยังวะเบิ่งกันเฮากัน
ไก่นี่ก็สิบพันไก่ลาด
เอาปลาคอเอาแม่เอาปิ้งปลาคอผักกะดีได้แม่เพิ่นขายคู่มื้อเนาะเจ้าเนาะ
แล้วหาเงินเลี้ยง
สุดยอดเลยวันนี้เพิ่นมีปลาคอ
อย่างวัน
บางเทื่อก็มีอันลาบปลาเนาะมื้อนี้บ่มีลาบปลามื้อนี้
ลาปลา
ปิ้งสดๆขายสดๆเลย
มาลักมา
อันนี้ปลาแห้งเพิ่นส้มหมูก็มีหมดบ่แต่จะมาขายแต่ละมื้อนี่
ก็เป็นบางมื้อได้มันหลาย
เกือบหมดเนาะอืม
มันหลายก็บ่มืดมันน้อยก็มืด
อ่า บ่ยากดอกของแห้งอะมื้อหน้ามาขายต่ออีกอ่าโดยโดย
ป่าละสิบ
คักคักคักเบิ่งข้าวจี่ก่อนพี่น้องอ๋อข้าวจี่ใส่ไข่เนาะจี่ใส่ไข่เนาะเอาบ่ได้ซ้ำอันนี้มันวุ้นบ่จี่บ่เออเข้าใจเข้าใจฮะคึกคื้นพี่น้องของอยู่ของกินหลายตลาดเช้าหนองบกเนาะมาเลาะมาเที่ยวได้หลายอย่างนี้จะมีปูปลาปลาดุดนองเนาะปลาคอปลาดุกนาปลาเค็งก็มีเนาะหลังจากเลาะตลาดเช้าหนองบกแล้วเนาะสิพาพี่น้องเฮาขี่รถเลาะเบิ่งตัวเมืองหนองบกน้อยหนึงเนาะอันนี้เพิ่นลงยางมาต่อยเฮียมห้อยแล้วเนาะเตรียมที่จะปูยางพี่น้องเอ้ยเทศบาลเมืองหนองบกมีก็จะมีบ้านหนองบกบ้านโคนบ้านดงขวางแล้วก็บ้านอื่นๆอีกเนาะเป็นตัวเมืองที่ใหญ่พอสมควรเนาะเมืองหนองบกเพิ่นขนานนามว่าเป็นเมืองอู่ข้าวอู่ปลาเป็นเมืองดินดำน้ำซุ่มเมืองปันหม้อล้อไห้เมืองหมอแคนหมอลำเนาะพี่น้องเมืองหนองบกได้นักฮ้องนักศิลปินหลายพื้นที่ทำการผลิตกสิกรรมในกะหลายเนาะหนองบกเป็นเมืองทงเพียงบ่มีภูเป็นเมืองที่ติดกับแคมน้ำของติดกับนครพนมโอเคเนาะพี่น้องมาวันนี้บ่าวสอนขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องหมดทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวสอนขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงโชคมาเงินความร่ำรวย